เวลามันน้อยถ้าพูดจริงๆพูดเยอะกว่านี้อีก ถ้าเวลามีเยอะพูดจะพูดฉ่ำกว่านี้อีกแต่เวลามันน้อยแล้วก็เขาก็เน้นไปให้ตำรวจเขาอธิบายว่า ว่าข้อเท็จจริงที่มันเกิดคืออะไรหลายเรื่องคนยังเข้าใจผิดอยู่กับประเด็นเรื่องของลุงแย้มนะ หลักๆมันเป็นเรื่องของการกรณีของเรื่องของการยักยอกเงิน ในฐานะเจ้าพนักงาน มันเป็นเรื่องของการยักยักยอกเงินในฐานะเจ้าพนักงานเพราะว่าลุงแย้มเนี่ยแกเป็นเจ้าวาดเขาเรียกเจ้าวาดก็เป็นพนักงานตามกฎหมาย ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์มีอำนาจหน้าที่ดูแล ซึ่งในทางกฎหมายเนี่ยเวลาคุณเป็นเจ้าพนักงานหรือเป็นอะไรเนี่ย คุณต้องปฏิบัติอย่างตรงไปตรงมา อันตรายนะเป็นชาวบ้านธรรมดาซะยังดีกว่านะ เออผัวยักยอกเงินเมียเนี่ยเมียไม่ฟ้องนะ เมียไม่ฟ้องนะ เมียยักยอกเงินผัวเนี่ยไม่ฟ้องนะแต่ถ้าเจ้าอาวาสยักยอกเงินวัดเนี่ยโดนนะข้อหาหนัก ข้อหาหนักนะติดคุกหัวโตนะถ้าเขามีพยานหลักฐานนะ เพราะว่าเจ้าอาวาสถือว่าเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย แล้วยิ่งเป็นเจ้าหน้าผู้ปกครองระดับสูงๆอีก โดน โดนค่ะ ยักยอกเป็นเรื่องของการแบบ สีกานะสีกา มีเรื่องของสีกาเข้ามาเกี่ยวไม่ใช่สีกากีนะสีกาที่เป็นผู้หญิงอะ พอมีเรื่องของสีกาเข้ามาเกี่ยวก็ ถ้าไปแบบว่า ไปแบบว่าหลวมตัวพระผู้ใหญ่อะ หลวมตัว ฮะไปไปแลกเบอร์แลกไลน์แลกอะไรกันแล้วให้คุยส่วนตัวเนี่ย มันก็เสร็จสิ จะไปทันผู้หญิงยังไงอะผู้หญิงอะ หมายถึงว่าผู้หญิงที่ไม่ดีอะนะผู้หญิงที่มันจุดประสงค์มันไม่ดีอยู่แล้วอะมันก็ มันก็ มันก็แบล็กเมย์เอาแหละ มันก็แบล็กเมย์เอาสิ ถ้าถ้าคบถ้าไม่ใช่ถ้าคบถ้ารู้จักกันในฐานะของ พระอาจารย์ครูบาอาจารย์กับลูกศิษย์น่ะมันจะต้องไม่มีความสนิทในเชิงชู้สาวและส่วนตัว ต้องไม่มีแลกเบอร์แลกไลน์อะไรกันมันไม่ได้ อันนี้ไปแลกเบอร์แลกไลน์กันไปอะไรกัน ไปคุยกันในทางส่วนตัวเนี่ยในทางลับเนี่ยมันก็เสร็จหมดสิ มันเสร็จหมดเพราะว่ามนุษย์อ่ะพระมันก็มนุษย์อ่ะ ถ้ายังไม่บรรลุธรรมมันก็มีกิเลสตัณหาไง นะใช่ปะล่ะกิเลสมันไม่เข้าใครออกใครนะคะราคะเนี่ย ขนาดพระอนาคามียังมีราคะอ่อนๆเลย ไม่ต้องพูดถึงพระโสดาบันนะพระโสดาบันยังเสพกามอยู่เลย อันนี้เป็นพระปุถุชนเนี่ย เออโคเขาอ่อนนะเขาถึงบอกไงโคเขาอ่อนขวิด ก็เสร็จทุกรายเจอโคเขาอ่อนขวิดค่ะ เจอโคเขาอ่อนขวิดเอาก็เสร็จ ก็เสร็จนะ เออแบล็กเมย์ หลวงพ่อจะดูไหม หนูจะอาบน้ำนะแต่ว่า มันเรารู้กันสองคนพอ นะหลวงพ่อดูไหมสัญญาหนูสัญญาหนูจะไม่บอกใคร นี่หนูยอมหลวงพ่อเลยนะหลวงพ่อจะดูไหมคะ หลวงพ่อถ้าหลวงพ่อจะดูวิดีโอคอลมานะ เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย เออหลวงพ่อก็เอ้าตัณหา อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะแก่ตัณหากลับ แก่ตัณหากลับไงแก่ตัณหากลับอ่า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 เดี๋ยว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 คอไปเสร็จ คอไปปุ๊บมันอัดมันอัดอีนี่ไว้เลยบันทึกหน้าจอไว้บันทึกเสียงไว้ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วมันก็แบล็กเมย์เอาเรื่อยๆไงมันก็แบล็กเมย์เอาเรื่อยๆ อย่าว่าแต่แปดล้านเลยแปดร้อยล้านเลยมีเป็นพันล้านก็หมดเพราะมันแบล็กเมย์เอาเรื่อยๆคนมันทำเรื่องเสื่อมเสียแล้วครั้งหนึ่งอ่ะเท่าไหร่มันก็ต้องยอมจ่าย ต่อให้ผู้หญิงเรียกเป็นพันล้านถ้ามันมีมันก็ต้องจ่ายเพราะว่ามันไม่อยากโดนแฉไง มันไม่อยากโดนแฉถ้าโดนแฉปุ๊บมันก็หมดเลย ถ้าอยากโดนถ้าโดนแฉปุ๊บมันก็หมดเลยอ่ะ เสียเงินซะเขามันก็คงคิดแหละนะหมายถึงพระที่ทำตัวไม่ดีอ่ะ เขาก็คงคิดแหละเออเสียเงินก็ยังดีกว่าเสียผ้าเหลืองมะ อืมยังดีกว่าต้องต้องโดนแบบโดนแฉโดนอะไร ไม่เป็นไรสี่สิบล้านก็ไม่ใช่เงินฉันนี่ สี่สิบล้านก็ไม่ใช่เงินเรานี่ร้อยล้านก็ไม่ใช่เงินเราไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหาได้เดี๋ยวก็จัดงานวัดให้บ่อยขึ้น เดี๋ยวไปยืมไม่มีที่วัดไม่มีก็ยืมข้างวัดข้างอะไรเอาเนี่ยมันก็ไปอย่างนี้ไงก็เสร็จไง มันก็เสร็จสิ สุดท้ายมันก็เป็นยังไงอ่ะเป็นแบบเนี้ย นะ ตบมือข้างเดียวไม่ดังค่ะเรื่องแบบนี้นะพูดให้เป็นธรรมก็ ถ้าพูดแบบเป็นธรรมก็คือ ตบมือข้างเดียวไม่ทำไม่ดังค่ะเรื่องแบบนี้ ตบมือข้างเดียวไม่ดังนะก็ผีเน่ากับโลงผุ นะ นะพระแก่กับสีกาสาวอ่ะมันก็ทั้งคู่แหละเธอไม่ต้องไปโทษใคร เออเรื่องการพนันไม่มีแต่ว่า แต่ว่าก็ที่พูดว่าสนับสนุนเว็บก็ถูกแหละก็คือโอนไปให้อีสีกาและอีสีกาก็เอาไปเล่นไงมันก็ถูกแหละ แต่ตัวพระไม่อาจไม่ได้เล่นเอง ไม่ได้เล่นเองแต่อีสีกาเนี่ยดันติดพนันด้วย ดันติดพนันก็เลย ก็เลยพอหมดเงินปุ๊บมันมีที่เกาะแล้วไง อีผู้หญิงนี่มันก็มีที่เกาะแล้วไงมันก็มีพระให้เกาะแล้ว มันก็เริ่มใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายแล้ว เอาไปซื้อนู่นซื้อนี่บ้างเอาไปเล่นพนันบ้างเพราะมันไม่ใช่เงินมันไง ไม่ใช่เงินมันมันก็ พอหมดปุ๊บมันก็มาไถพระหมดปุ๊บมันก็มาไถพระไง เออเข้าใจปะล่ะความหมายอะหมดปุ๊บมันก็ไถพระหมดปุ๊บมันก็ไถพระ นี่แหละ มันก็ สุดท้ายก็ พากันลงเหวลงนรกทั้งคู่เลยทีนี้ พากันลงเหวลงบ่อทั้งคู่เลย นอนคุกทั้งคู่เลยค่ะอีผู้หญิงนั่นศาลก็ไม่ให้ประกัน เพราะว่ามูลค่าความเสียหายมันเยอะก็อยู่ทัณฑสถานหญิงไป พระ ศาลก็ไม่ให้ประกันเพราะเดี๋ยวกลัวไปยุ่งเหยิงยุ่งเหยิงพยานหลักฐานเอ่ยอะไรเอ่ย ถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลด้วย เป็นผู้มีอิทธิพลมีตำแหน่งใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องฝากขังไว้ก่อนจนกว่าจะมีการรวบรวมหลักฐานเอ่ยอะไรเอ่ยสั่งฟ้องกันอะไรกันก็ว่ากันไป แต่มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆศาลท่านจะไม่ให้ไม่ให้ประกันนะ อย่างผู้หญิงอ่ะเขายื่นประกัน ผู้หญิงเขายื่นประกัน ศาลไม่ให้ยื่นแต่ฟังที่เมื่อวานน่ะคือลุงแย้มแกไม่ได้ยื่นประกันนะแกไม่ยื่นประกันตัวแกก็ยอมเข้าคุกไปเลย เขาไม่ได้ยื่นไม่ได้มีการขอยื่นประกันตัวนะของลุงแย้มนะแต่ของผู้หญิงอ่ะมีแต่ศาลไม่อนุญาตให้ประกันเพราะว่าวงเงินมันเยอะ ความเสียหายมันหลายร้อยล้านไง ก็ ก็ไปอยู่ในคุกก่อนแล้วก็สองผัวเมียยังตอนนี้ยังไม่แน่ชัดตำรวจเขาใช้คำว่า ยังไม่มี เขาเรียกว่าเมื่อวานท่านใช้คำว่าอะไรวะท่านบอกว่ายัง ยังไม่แน่ชัดอะ แต่ว่าเขาไม่ได้ปล่อยนะเขาก็ต้องทำการทำการ เอ่ออะไรอะทำการสืบสวนต่อไปถ้ามีความเกี่ยวข้องในทางใด หมายถึงว่าถ้ามันมี ความเกี่ยวข้องในเรื่องของการแบบ เอาเงินวัดไปเงินที่เป็นเงินวัดนะคะเงินวัดเงินส่วนรวมไปก็เสร็จแต่ถ้าไม่มีสืบไม่ได้ สาวไม่ถึงก็รอด สืบไม่ได้สาวไม่ถึงก็รอดแต่ถ้าพยานหลักฐานสืบไปถึง สืบไปถึงสาวไปถึงก็ไม่รอดก็มีแค่นี้ค่ะ ฟังจากเมื่อวานนะในรายการโหนนะนะ อืมแล้วก็แต่ที่มันอึ้งที่สุดเลยก็คือที่อึ้งที่สุดเลยเมื่อวานก็คือ เรื่องทั้งหมดทั้งมวลน่ะเกิดจากใบสนเทศใบเดียวใบสนเทศ มีคนมีคนส่งใบสนเทศไปที่ สำนักงานตำรวจ นะคะร้องเรียนไปแล้วก็ตำรวจก็พอมีเรื่องร้องเรียนไปตำรวจก็ไม่นิ่งเฉย ก็ลงทำงานเลย แล้วก็คณะทำงานชุดแรกก็มีแค่หกคน เป็นเรื่องใหญ่มากคดีใหญ่มากทำงานกันแค่หกคนและที่สุดท้ายแล้วก็มันก็มีมูล เมื่อวานน่ะนะแต่ตำรวจเขาก็พูดตรงๆนะว่ามันมีเคสแบบนี้หลายเคสหลายเคสแบบไหนแบบหลายเคสก็คือมีคนร้องเรียนไปอ่ะหลายเคสแต่ว่าไม่ใช่ทุกเคสที่จะ ที่จะแบบที่จะแบบเอ่อ ที่จะแบบมีมูล นะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปกลัวว่าเขาจะอคติหรืออะไรหรอกเขาทำงานตามหน้าที่ เพราะว่ามีหลายเคสที่ร้องเรียนไปอะไรไปแล้วพอตำรวจไป ไปสืบไปหาอันนี้แล้วก็ไม่มีมูล นะแต่ว่าประประเด็นของลุงแย้มคือมันดันมีมันดันมีมูลไง มันดันมีมูลมันดันมีหลักฐานเรื่องการโอนเงินย้ายเงินไง นะมหาเอกพงศ์เอกพจน์อดีตมหาเอกพจน์อะ มือขวามือซ้ายอะโอนเงินกันอะไรกัน อืม ก็นั่นแหละสุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็นนะ ค่ะ นั่นแหละ แล้วมัน เดี๋ยวนี้มันเป็นอันนี้ มันมันเราอยู่ในยุคที่อันนี้เนาะเทคโนโลยีมันเจริญอะหลักฐานมันหาไม่ได้ไม่ยากหรอก statement อย่างเงี้ยมันมันโกงไม่ได้ นะตู้ เอ ที เอ็ม อย่างเงี้ยหน้าตู้ เอ ที เอ็ม ทุกตู้มันมีกล้องวงจร นะมหาเอกพจน์อ่ะ ใช้วิธีการไปถอนเงินสดจากตู้ตู้หนึ่งแล้วก็ไปโอนอีกตู้หนึ่ง คิดว่าตำรวจเขาจะสืบไม่ได้เขาสืบได้ เขาสืบได้เส้นทางการเงินน่ะ <laughs> เขาสืบได้สืบโคตรง่ายเลย บอกให้ สืบโคตรง่ายเลย เขาไปขอกล้องวงจรปิดหน้าตู้ เอ ที เอ็ม เขาก็สืบได้แล้ว โอนจากตู้นี้ไปตู้นี้ใช่ไหมโอนตรงไหนโอนเมื่อไหร่ อ่าเขาไปขอเลยพอเขาเห็นเขาเห็นเขาเห็นอ่าใบเสร็จใบเสร็จเขาเก็บไว้ไง อดีตมหาเอกพจน์มันเก็บใบเสร็จไว้เวลามันโอนเงินให้หลวงพ่อทำหน้าที่แทนหลวงพ่อ โอนไว้ก็เก็บใบเสร็จไว้ตำรวจก็เอาเป็นหลักฐานหมดแล้วก็ไปขอ กล้องวงจรปิดหน้าตู้ ก็เสร็จละ ดิ้นไม่หลุดก็ต้องสารภาพซึ่งเขาก็สารภาพหมดนะ อืม แล้วก็มีบัญชีม้าด้วย มีบัญชีม้า บัญชีม้าก็คือบัญชีของ เขาบอกว่าเป็นสามีของผู้หญิงที่ชื่ออักษรตอเต่า อักษรตอเต่า หลวงพ่อให้สามีของนางตอเต่าเปิดบัญชี เป็นบัญชีม้าเป็นบัญชีที่หลวงพ่อจะโอนและให้ไปเปิดบัญชีแทนแล้วก็หลวงพ่อเป็นคนถือบัญชีเข้าใจ feeling ไหมเข้าใจ feeling ไหมคล้ายๆบัญชีม้า ก็คือเอ้ยโยมไปเปิดบัญชีให้อาตมาหน่อยอาตมาไม่อยากโอนชื่อบัญชีตัวเองว่ะ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวเรื่องมันแดงแล้วอาตมาจะซวย ไปเปิดบัญชีให้หลวงพ่อหน่อยแล้วก็เอาสมุดบัญชีมานะ เอามานี่เอาเอานี่เอาสมัครแอปให้หลวงพ่อ อะไรให้หลวงพ่อนะ เอามาเอา เอ ที เอ็ม มาเดี๋ยวหลวงพ่อถือ เนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> นะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเออสลับซับซ้อน แต่สุดท้ายแล้วปลายทางบัญชีลงไปที่เดียวกันหมด สุดท้ายแล้วปลายทางบัญชีก็ไปที่เดียวกันหมดคือไปที่ นางสาวอรัญญวรรณ อรัญญวรรณคือคือปลายทางของบัญชี เออไม่ว่า ไม่ว่าจะ เอ่อใช้วิธีเทคนิควิธีการที่มันแบบหลบเลี่ยง ยังไงก็ตามแต่ซิกแซกก็ตามแต่แต่สุดท้ายแล้วคนที่ได้รับ เต็มๆกับเรื่องนี้ก็คืออรัญญวันนะคะอรัญญวันก็ นั่งสวยๆรอเงินโอนเข้าบัญชีนะคะคนเหนื่อยก็คือหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ต้องหาวิธีซิกแซก นะไม่รู้แหละหนูต้องได้หลวงพ่อไปหลวงพ่อจะทำยังไงก็ได้แต่เงินต้องเข้าบัญชีหนูเท่านั้นเนี่ยประมาณเนี้ย เออ แย้มจะทำยังไงก็ได้เรื่องของแย้มนะคะไอไม่สน แต่ว่า สุดท้ายแล้วแย้มจะต้อง โอนเงินเข้าบัญชีหนูค่ะ นะคะ <laughs> โอ้ยเมื่อวานฟังอะสนุกในรายการน่ะถึงขั้นให้ทุบโทรศัพท์ด้วยนะให้ทุบโทรศัพท์เลยเพราะว่า และอีผู้หญิงมันก็ฉลาด หลวงพ่อไปเรียกไปพบเลยให้ทุบโทรศัพท์ นะคะเมื่อวานนะในข่าวเขาอ้างอย่างนี้นะ เอ่อบอกว่าอยากจะจบเรื่องนี้แล้วหลวงพ่อก็คงไม่ไหวอ่ะ หลวงพ่อก็คงจะรู้สึกว่าโอ้ยกูโอนให้มึงเท่าไหร่เท่าไหร่มึงก็ไม่พอว่ะ จากนั้นมาคุยกันเลยอ้าวจะเอาเท่าไหร่ว่ามาแต่ว่าสุดท้ายแล้วต้องลบข้อมูลนะเอาโทรศัพท์มาเลยทุบโทรศัพท์ทิ้ง ให้มันจบจบไป ให้มันจบจบไปเออ จะได้แบบเราเรื่องระหว่างเราจบกันแค่นี้ประมาณนั้นนะนะประมาณนั้นเอาก็ไปผู้หญิงก็ไปก็ทุบโทรศัพท์ทิ้งหลวงพ่อก็คงดีใจฮ่ารอดแล้วกู หลักฐานไม่มีแล้วกูสบายแล้วมึงไม่มีทางแบล็กเมย์กูได้ที่ไหนได้เปล่าจ้าอีผู้หญิงทำการย้าย account ถ่ายโอนข้อมูลไปใน iPhone อีกเครื่องหนึ่งเรียบร้อยแล้ว สรุปก็คือโทรศัพท์ที่ทุบก็เป็นโทรศัพท์ที่ไม่ได้มีข้อมูล <laughs> เหี้ยมาก โอ๊ยเหนื่อยได้รับสลับร่างงงมาก งงมาก <laughs> เออ งงมาก มันจะไปโง่ทำไมล่ะมันจะไปโง่ให้ทุบข้อมูลทิ้งทำไมล่ะในเมื่อมันกินได้เรื่อยๆผู้หญิงมันจะโง่เหรอ อีผู้หญิงนี่ก็แสบนะเอาจริงๆนะอีอรัญญวันเนี่ยมันก็ตัวแสบนะ อีอรัญญวันนี่มันก็ตัวแสบนะ มันก็ตัวแสบ มันก็ตัวแสบ อืม เออแต่ว่าคนที่น่าอ่ะถ้าไม่มองมุมเรื่องของการแบบยักยอกเงินหรือว่าอะไรนะแต่แย้มน่าสงสารสุดแต่แย้มเป็นแค่อ่ะพูดตรงๆนะพูดเป็นเป็นแค่คนแก่คนหนึ่ง เป็นแค่คนแก่คนหนึ่งที่บังเอิญบวชนาน อ่าอยู่วัดดังมีตำแหน่งมีเงินทองแต่ไม่ได้มีศีลนะไม่ได้มีศีลมีธรรมไม่มีเพราะถ้ามีศีลมีธรรมจะไม่เป็นแบบนี้ แต่บังเอิญว่าเป็นพระแก่ซื่อๆคนหนึ่งที่บวชมานานไต่เต้ามานานมีตำแหน่งมีการปกครองอยู่วัดดังมีเงินมีทองมีเงินแต่ว่าโง่อ่ะพูดตรงๆมีเงินแต่ว่าโง่ซื่อบื้อ ก็ไม่เลยไม่ทันเหลี่ยมอีอันนี้อีผู้หญิงอีอรัญญวันนี่ อีอรัญญวันก็โชคดี อีอวันอีอรัญญวันก็โชคดีที่ดันมาเจอกับตาแย้ม อรัญญวันก็เลย หลอกตาแย้มสมดตัวเลยทีเดียว นะคะเอออะเนี่ยพูดตรงๆอะสรุปง่ายๆเข้าใจง่ายๆ เออตาแย้มก็เป็นพระแก่ๆรูปหนึ่ง ที่บังเอิญดันอยู่วัดดัง ที่มันมีแหล่งรายได้มีเงินมีทองเยอะ อืม อีอรัญญวันนี่ก็โชคดีเพราะแปลว่าเป็นอดีตนักเรียนที่อยู่ใกล้โรงเรียนใกล้วัด แล้วก็ดันไปเจอตาแย้มตอนตาแย้มไปแจกทุนการศึกษา แล้วตาแย้มนี่ก็คงแบบ ตาแย้มนี่ก็คงแบบนิดๆอ่ะเห็นนักเรียนสาวๆสวยๆก็เอ่อถ้านักเรียนคนไหนเดือดร้อนอะไรใดๆก็ บอกอาตมาได้นะมาพบได้ตลอดเลยมาพบหลวงพ่อนะลูก เออถ้าหนูเดือดร้อนนะการเงินมีปัญหาใส่นักชุดนักศึกษามาหาหลวงพ่อนะลูก <laughs> อีอีอรัญญวันก็โอโอเคได้ค่ะโอเค number one ได้ค่ะโอเค การเงินมีปัญหาเอ้ามันต้นเรื่องมันอย่างนี้เลยอันนี้อ่ะพูดแบบอ่าเล่าข่าวแบบกระเทยนิดนึงก็คือใส่ไข่นิดหน่อยแต่ว่าโครงสร้างเรื่องมันเป็นแบบนี้เลยคือตาแย้มไปแจกทุนที่โรงเรียน แล้วก็ได้มีการพูดอ่า มีการพูดเปิดช่องไว้ว่าการเงินมีปัญหาใส่ชุดนักศึกษามาหาหลวงพ่อนะลูก <laughs> อีอรัญญวันก็เลยอีอรัญญวันก็เลยได้ทีจำได้ว่าตาแย้มเคยพูดแบบนี้ อีอรัญญวันนี่ก็คงเป็นผู้หญิงที่ใช้เงินเก่งเอาตัว ใช้เงินเก่งเอาเรื่องเลยเหมือนกันอะ แรกๆก็ไป แรกๆก็ไปอ่ะไปหาตาแย้มแรกๆก็ไม่ได้ไม่ครั้งแรกไม่ใช่สี่สิบล้านนะฟังเมื่อวานที่ตำรวจพูดสี่ห้าหมื่น แรกๆก็เอาแค่สี่ห้าหมื่นพอสี่ห้าหมื่นปุ๊บไปขออ่าเริ่มและอีอรัญญวันนี่ก็รู้แล้วว่าตะพะเนี่ยไม่คือคนมันดูคนกันออกนะ จริงธาตุย่อมเข้ากันโดยธาตุศีลย่อมเสมอกันโดยศีลอันนี้ที่พระพุทธเจ้าพูดไว้เป็นเรื่องจริงเลยคือคนมันดูกันออกอะเข้าใจไหมไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ ตาแย้มก็รู้ว่าอีอรัญญวันต้องการสิ่งใด อีอรัญญวันก็รู้ว่าตาแย้มต้องการอันใดเออไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ จริง ก็คือต่างคนก็ต่างรู้ไงกูก็รู้ว่าเออ เออตอนสมมติเป็นอีอรัญญวันน่ะฉันก็รู้นะคะว่าหลวงพ่อต้องการอะไรเฮ้ย หลวงพ่อก็รู้ว่าโยมต้องการอะไร <laughs> ก็ไก่เห็นตีนงูงูก็เห็นงมไก่อ่ะทุกสองคนก็สมประสงค์สมประโยชน์กันนะคะไม่มีใครดีใครเลวไปขวากกันระหว่างสองคนนี้ก็สมประโยชน์กัน เออพอเริ่มเข้าหาบ่อยๆก็ นำไปสู่อะไรการแลกเบอร์แลกไลน์กัน แลกเบอร์แลกไลน์พูดคุยส่วนตัวอีอรัญญวันนี้ก็เดือดร้อนทุกอาทิตย์ อีอรัญญวันนี้ก็มีเรื่องให้เดือดร้อนทุกอาทิตย์มีเรื่องให้ต้องเข้าหาตาแย้มทุกอาทิตย์ อ่ะก็เริ่มนำมาซึ่งความสนิทสนมกัน เออสนิทสนมกัน พอสนิทสนมกันปุ๊บก็นั่นแหละคุณเอ๋ยมันก็ มานำไปสู่การของการ ทำเรื่องที่เป็นเรื่องของการ ไม่เหมาะสมใดๆเกิดขึ้น อ่ะก็จบไปนี่ อ่ะแค่นี้แหละ <laughs> ถ้าอย่างถ้าอย่างป้าชื่นเนี่ยไม่ได้หรอกป้าชื่นไปหาตาแย้มจะบอกว่าโอ้อาตมาไม่มี อาตมาไม่มีอาตมาไม่มีโยมโยมไม่ใช่เทสอาตมานะ อาตมาต้องเป็นนักศึกษาสาวเท่านั้น นะโยมชื่นโยมแก่เกินไปแล้วอาตมาไม่ต้องการนะ อืม <laughs> โยมชื่นไม่ไม่ไม่ได้โยมชื่นไม่ได้แล้วโยมชื่นไม่ใช่เทสอาตมานะ <laughs> เออแต่ว่าถ้าโยมชื่นมีหลานสาวโยมชื่นก็ พามาหาอาตมาได้นะแต่ถ้าของแต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นโยมชื่นอาตมาก็ขอ พักก่อนนะอืมแต่ถ้าโยมชื่นมีหลานก็ พาหลานสาวมานะเดี๋ยวอาตมาจะ ช่วยทุนการศึกษาให้นะคะ <laughs> โอ้ยเหนื่อย มีแต่เรื่องให้ปวดหัวทุกวัน ไป ทุกคนไปก่อนนะเดี๋ยวจะไปซื้อของเดี๋ยวจะไปไลฟ์เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่จะขายทุเรียนรอเลยอะเรื่องนี้คุยกันแค่นี้พอ ห้าพัน คนกดติดตามก่อน กดติดตามหรือยังกดติดตาม กดติดตามก่อนเร็วๆ ห้าพัน คนกดติดตามยัง กดติดตามเดี๋ยวนี้เลย กดติดตามเลยเร็วๆโอเคกดติดตามนะจะลงไลฟ์แล้ว กดติดตาม creator ก่อนเดี๋ยวทุกคน แป๊บหนึ่งห้านาทีกดติดตามกดติดตามเดี๋ยวนี้ ห้าพัน คนกดติดตาม กดติดตามคนเดี๋ยวนี้เลยติดตาม creator ไลฟ์เลยเดี๋ยวเจอกัน หนึ่งทุ่มไลฟ์ขายทุเรียนเจอกันเจอกัน หนึ่งทุ่มไลฟ์ขายทุเรียนค่ะเจอกันโอเคซ้ำนี้ นะซ้ำนี้แล้วนะชีวิตของกระเทยเฒ่า แต่เปลี่ยนใหม่ถ้าเป็นถ้าเป็นใจแย้มร้องก็ซ้ำนี้แล้วเนาะชีวิตของ พระเฒ่า <laughs> โอเคแค่นี้ค่ะไปแล้วแค่นี้แหละ